อาหารของเราต้องเป็นไก่บาร์บีคิวเท่านั้น ใครจะกินแกงปลาผักชีส้มไม่ขมก็กินไปค่ะ มาเด้อพี่น้องมาเบิงเด้อคอยทรายข่าวเด้อมือแรกในชีวิต
นี่มือแรกยังคะเห็นทรายดูอยู่วันนี้คุณยายประกอบอาหารอะไรคะลูกคือได้สายข้าวให้คุณยาย
ไม่ทราบเจ้าค่ะไม่ใช่คุณยาย คุณยายประทับอยู่นู่นแม่จะให้ยังกินแรกนี้
แกงปลา
แกงปลาเจ้าค่ะ
แล้วก็สีส้มสีขม
กับผักขี้ส้มขี้ขมมีอยู่ติ
นี่จะตัดที่ให้
คุณยายแกงปลาคุณแม่ก็จะทำอาหารของคุณลูกนะคะ
Yes
นี่
ว้าวน่ากิน
ไม่ต้องโฟกัสที่มือนะลูกแม่ล้างแล้ว
อ๋อ โอเค
ปีกไก่บาร์บีคิว
Yes my favorite
คุณแม่จะหมักไว้หนึ่งชั่วโมง
โอ้ย ได้กินปีหน้าแล้วมั้งเนี่ย
สิบนาทีก็พอค่ะ
อ๋อ
วิธีทอดเราก็ไม่ยากนะลูกนี่
ข้อไหนคะ
ใส่หม้อทอดเลยน้ำมันของเราเลย ทอดไปเลยจ้า ข้างละสิบห้านาทีค่ะ ค่ะค่ะค่ะของแท้ของแท้มาเบิ่งขั้นตอนกันแกงปลาข้อใหญ่ใส่ผักขี้ส้มขี้ขม นี่ผักขี้ส้มขี้ขมนะคะทุกคนที่คุณยายไปเก็บมาผักขี้ส้มผักขี้ขมเขาเอิ้นอันนี้ปลาข้อใหญ่ ก่อนอื่นเราจะต้องตำเครื่องแกงก่อนนะคะเครื่องแกงของเราก็จะมีข้าวเบือแล้วก็พริก ไม่ใส่หอมแดงนะคะคุณยายโอ้บอจ้าบอใส่บอกแล้วว่าอาหารอีสานมันมีอย่างยากขอให้มีปลาแดกกับผงชูรสใส่ปลาแดกลงไปเลยค่ะ
เอาข้าวเบื่อลง
ข้าวเบือที่ตำลงไปเลยโอ้
โอ้น่าสบายเลย
ขาดไม่ได้เลยอันนี้ขาดไม่ได้เลยจ้าชูรสใส่ลงไปปาดความขวดเลยค่ะทุกคนจักนัวบนัวมันนี่ปกติบ่ใส่หลายปานนี้เด้อ
ว้าวโอ้โหปลาลงไปเลย แล้วก็ต้มให้สุกเลยใช่ไหม
ใช่
ต้มให้สุกเลย
อ่า
อ่า ปิดฝาฝู ปิดฝา
ให้มันเดือด
ให้มันเดือด
ปลาสุก
ทำไมมันยังคือส้มส้มส้มพี่น้องผมอ้าวสุดท้ายท้ายสุดค่ะคุณผู้ชมผักขี้ส้มขี้ขมเต็มถาดอันเนี้ยเอาลงบนหน่อยติ
อย่างนี้
อืมเอาลงบนนั่นตะละคมปานบรเพชรเนาะเรียบร้อยค่ะปงคุณหนูเอาถ้วยมาให้หน่อยค่ะหิวข้าว
วิ่งวิ่งวิ่งแบบพี่ทรูน
วิ่งแบบพิทรูน
เอาถ้วย
โอ้ไปจะแซ่บความอร่อยก็จะขึ้นอยู่กับการตักด้วยนะลูก
ทำไมคะ
พูดเอา <laughs> ก่อนอื่นคุณยายก็จะตักปลาขึ้นมาใส่ถ้วยก่อนนี่คัดสรรแต่ตอนไปจะแซ่บมาก่อนเลยเป็นบ่ยาย
นี่แต่หัวละ
อ่าเอาหัวมาเลยค่ะจะได้เป็นผู้นำโอ้อยากให้ทุกคนได้กิน กินปลาแดกนี่ตึงตำดังดีขนาดวะอืมในเมื่อคุณยายแกงเสร็จแล้วเราก็จะรอช้าอยู่ใหญ่จะปล่อยให้ตัวเองหิวทำไมคะกินค่ะ
เป็นไงบ้าง
ฮอนฮอนฮอน
สูดไปคำแรกอ๋อฮอน
โอ้บขมไปเลยล่ะ
เอาสูดไปคำที่สองดิ
อืม
อืม
คำแรกฮอนคำสองแซ่บนัว
เออ นึกว่าคำแรกฮอดคำสองฮอดหลาย
นี่ผักขี้ส้มขี้ขม
ตัวมันไหนปลา
ไปนี่
อ๋อปลา
เราต้องเอาผักก่อนเพราะเราลดหุ่น
ลดหุ่นแบบใด
ไปค่ะ
เป็นไงบ้างอะ
อร่อยขอร้องได้ไหมอะยาย
ว่าไง
นี่ต้องกินแซ่บตอนแรง
มันสิอ้วน
มันแซ่บมันกินหลาย